อยากรู้ธรรมเห็นธรรมได้ธรรม อยากถึงจุดสูงสุดคือว่ากลับมาเกิดอีก พระนิพพาน ที่เฮา คุ้นชินในสื่อ ยามใดที่เฮา หมดความเห็นแก่โตนั่นแหละ จังสิถึงได้ ถ้าว่า คนที่เห็นแก่โตหนึ่งถ้าเห็นแก่โตแล้วปุ๊บก็เห็นแก่ ครอบครัวเมื่อเห็นแก่ครอบครัวแล้วก็เห็นแก่ญาติตระกูลทั้งฝ่ายบิดามารดา เมื่อเห็นแก่ญาติตระกูลของฝ่ายบิดามารดาก็เห็น แก่หมู่บ้าน ตำบลอำเภอประเทศ นี่สิเป็นจังซี่ ที่นี่ถ้าเฮาสละความเห็นแก่ตัวออกได้แล้วปุ๊บ สละความเห็นแก่ตัวออก สละ ญาติได้สละ ญาติ ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เอิ้นตระกูลได้ แล้วก็ต้องสละในหมู่บ้าน บ้านตำบลอำเภอจังหวัด และประเทศสละออก แต่ในความสละออกในความบ่ยึดมั่นถือมั่นนั้นเลยเสมอหนึ่ง เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังว่าเสมอตนได้บัดนี้คือมีความรักผู้อื่นเสมอด้วยเจ้าของเองนั่น ถ้าเฮาสละความเห็นแก่ตัวนี้ออกได้แล้ว สิบ่มีความรู้สึกว่าฮักผู้นั้นเกลียดผู้นี้ ทุกๆคนเสมอด้วยตน นั่นแหละคำว่า ต้องสละความเห็นแก่ตัว แล้วก็ คำว่ารับใช้ บัดนี้ ต้อง ลดตนลงมาต่ำสุด คือยอมรับใช้รับใช้เพราะหยังทั้งๆที่บุคคลผู้นั้นบ่เป็นคนดีเป็นตาซัง หลายๆอย่างในการขวางหลายๆอย่างใน การ ทำลาย แต่ว่าเป็นหยังคือเขาเจ้าคืออดทนได้ อดทนที่จริงบ่ได้อดทน มันเลยคำว่าอดทนไปแล้วนี่ขันติปรมังตะโปติติขานิพพานังนี่จุดนี้คือเลยความอดทน คนทั้งหลายที่อดทนเพราะว่ามีจุดหมาย ในความอยากได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจึงอดทนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อดทน หังใส่ทรัพย์ทั้งโลกว่าอดทน เพราะ รักผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นมีความ เมตตาสงสารเมตตากรุณามุทิตามีความเมตตามาก ฮู้เห็นต่างๆนานาอันเป็นไปทำดี ไปสวรรค์ ดีโดยทางศาสนาเด้บ่แม่นดีโดยทางโลกเด้ ทำชั่วไปนรกนี่เพิ่นก็เลยอยู่ เพื่อหยัง เพราะว่าบ่อยากให้ผู้ใดตกนรกเห็นเขาตกนรกแล้วมันเหมือนสะท้อนเหมือนดันตัวเองใหม่คือกัน แต่นั่นเป็นแค่ ความรู้สึกที่เคยผ่านมาจากเรา เลย พยายามที่สิ เพียรพยายามในการแนะนำบอกสอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นผ่านมาเบิดแล้ว ตกนรกก็เคยตกมาแล้วเปรตก็เป็นมาแล้วอสุรกายเดรัจฉาน เป็นมาเบิดทุกอย่างเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระราชามหาจักรพรรดิ เป็นมาเบิดแต่ละสุดท้ายแล้ว ในที่ว่าความมีอำนาจทั้งหลายเฮ็ดให้ตกลม เป็นไพ่แพ้แก่ตัณหาคือความอยากของเจ้าของเองคือว่าอำนาจ ก็เลยมีการรังแกข่มเหงเพราะความเห็นแก่ตัว เมื่อเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ ญาติในครอบครัวตัวเอง ถ้าผู้มีผัวมีเมียแล้วก็เห็นแก่ผัวแก่เมียเนี่ยก็เห็นแก่พ่อแก่แม่ก็เห็นแก่ญาติแล้วก็เห็นแก่ตระกูลเมื่อเห็นแก่ตระกูล ตระกูลนี่ก็คือญาติทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ เห็นแก่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนี่มันจะออกไปแบบนี้ บัดนี้เฮาหดสั่นเขาเมื่อละความเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ย ทุกคนในโลกเสมอกันบ่ว่าแต่คนสัตว์พร้อม เพิ่นจึง เพียรพยายามในการบอกในการสอนแม้นว่าเขาสิกล่าวตูใส่ไหลก็เป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นแก้เอาจนได้ก็มี แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการกระทำร่วมกันคือว่า สิ่งที่คือว่าทำกรรมดีร่วมกัน คือพวกเฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละมาฟังธรรมะกัน บอกหยังแนะนำหยัง ก็เชื่อฟังแต่ว่าต้องเชื่อฟังด้วยความยอมรับเด้ บ่แม่นเชื่อฟังโดยการนั่งอยู่ซื่อๆแต่ว่าใจนี่ขวางอยู่ตลอด เกิดนำกันไปเรื่อยก็ขวางกันอยู่เรื่อยแต่ว่าบาดสุดท้ายแล้วบั้นปลาย ของชาติสุดท้ายผู้หนึ่งไปนิพพานผู้หนึ่งเสือกไปนรกก็มีเด้ มันมี ก็คือตัวอย่างที่เฮาเห็นหูกัน ก็บ่เห็นดอกแต่ว่าฟังเว้าเอา เทวทัตนั่นเป็นอันดับต้นแรกคือพระพุทธเจ้าโคดมเฮา กินจมานิกาเป็นฝ่ายยิ่งเทวทัตเป็นฝ่ายซ้าย แล้วก็ฝ่ายขวางโดยญาติอีกก็สุปปพุทธะ เป็นจังซี่ แล้วก็นางอุมาทันตีอีกผู้หนึ่ง เนี่ย คือจ้างคนไปด่าเพิ่นนั่นเอง เมียพระเจ้าอุเทน นั่นแหละมันก็มีอยู่จังซั่น หลายๆคนแล้วก็พวกที่ ขวางคือพวกนิครนทั้งหกวัน ลงนรกบ่ได้พวกนั้น ขวาง ก็คือแย่งลาภสักการะกันนี่มันมีบ่แม่นว่ามันบ่มีคือนักบวชคือกันนั่นแหละ แต่ว่าพวกนั้นน่ะเห็นแก่ลาภเห็นแก่สักการะก็คือเห็นแก่ตัวเห็นแก่หมู่พวก แล้วก็เห็นแก่อย่างว่านั่นแหละอธิบายไปเมื่อกี้นั่นแหละ ก็มีคือกัน ก็คือเฮาเห็นเป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละว่าแต่เฮ็ดอีหยังขึ้น คนอิจฉานี่คือคนบ่มีปัญญาเฮ็ดได้คือเขาเด้ จึงได้แต่เฮาเหมือนหมาเห็นบ่ล่ะคนอิจฉานี่ นั่นแหละ ถ้าเขาเห็นหยังขึ้นมาสร้างภาพ นั่นสิว่าไปจั่งซั้นเด้อนี่ ถ้าบ่สร้างแล้วไผสิสร้างให้ว่า สร้างบารมีก็คือกันก็คือสร้างภาพนั่นล่ะ ถ้าบ่สร้างแล้วไผสิสร้างให้ฉะนั้นบ่ต้องไปแคร์ ในเมื่อสิ่งที่เฮากระทำอยู่เฮ็ดอยู่นี่ เราไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการเสียอกเสียใจ ส่วนเขาสิเสียอกเสียใจบ่พอใจก็เป็นเรื่องของความอิจฉาของบุคคลผู้บ่มีปัญญาเอง ทั้งที่เจ้าของก็เฮ็ดได้คือกัน แม่นบ่ล่ะอาจจะทำได้ดีกว่านั่น บ่แม่นธรรมดาเฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าเจ้าของเขาบ่มีปัญญาก็เลยได้แต่อิจฉาขวาง ถ้าสิเทียบก็คือพวกนิครนทั้งหกนี่ สมัยที่เป็นนักบวชก็คือกัน หาแต่วิธีสิไปกลั่นแกล้งในสำนักของเพิ่นเพิ่นบวชเป็นฤาษีพวกนี้ก็บวชเป็นฤาษีคือกัน หังสอนคนละแบบ ในนิครนทั้งหกนี่มันมีมากันจังซี่อยู่แล้ว มันมีมา โตเจ้ากรรมนายเวรแท้ก็คือ พระเทวทัต จักว่าเทวทัตแปลว่าจังไดเลวยกเลวคูณสองเด้อเทวะแปลว่าหยังพญาจินทเวเทวะแปลว่าสอง ทัตตะแปลว่าตัดแปลว่าฆ่าแปลว่าเลวแปลว่านี่ เลวยกกำลังสอง <laughs> จักว่าล่ะ ผู้ใดรู้จักคำว่าพุทธะโดยตอนแรกในการแปล เอาสิถามทุกคนอยู่ในนี้ คำว่าพุทธะแปลว่าหยัง ซุมื้อนี้แปลสวยงามเลยเนาะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะ ผู้ตัดขาดแล้วแม้กระทั่งไส้รู้จักบ่พุทธะแปลว่าจังซี่เด้อในสมัยต้นแรกมันนั่นล่ะ พวกเจ้าสิหาก็เคยยินแหละ เนาะ นั่นอยู่ดอก <laughs> ผู้ตัดขาดแล้วแม้กระทั่งไส้รวมถึงกระดูก เด้อพุทธะแปลว่าจังซี่ ในต้นแรก <coughs> สมมุติภาษามันสละสลวยปรุงแต่งคนมันมีมารยาหลาย บ่คือตะกี้ภาษาตะกี้คำเดียว คำเดียวปกปกโลด อันนี้ได้ความรู้มาจาก ถ้าเอิ้นว่าพระในสมัยครั้งพุทธกาลที่เคยอยู่ในสุวรรณภูมิของเฮาก็มีอยู่แล้ว พระอริยะเจ้าเพิ่นว่า เพิ่นชื่อว่าบุญนี่เด้ เพิ่นไปค้าขาย ชมพูทวีป ถือว่าบุญคนทางภาคใต้ล่ะถ้ามันเทียบเดี๋ยวนี้ก็ดี ถือว่าบุญ รู้จักว่าล่ะ มาจากเมื่อกี้นี่แหละเนาะ บ่แม่นได้ว่าบ่มีมาแล้วเด้อแต่ว่าในสมัยนั้นน่ะอยู่ใน เกิดว่าเผ่าของเพิ่นกินคน จากว่าล่ะเผ่ากินคน มีการห้ามเนื้อมนุษย์ โดยบัญญัติว่าเป็นหยังคือห้ามเนื้อมนุษย์เขากับพระบุญนี่แหละ ว่าพระคุณเจ้านี่ชอบเนื้ออะไรมากที่สุดเลยแหละ พระโสดาบันเนาะเพิ่นถามเพิ่นก็เลยปาดน่องเจ้าของอ่ะนะปิ้งกี้ให้นะ พุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่าบ่ให้กินเนื้อมนุษย์นี่ก็หลวง พระบุญนั่นแหละ เป็นต้นบัญญัติเป็นอธิกรรมิกบุคคล อธิกรรมิกบุคคลแปลว่าจังได นั่นจื่อเอา บุคคลตัวอย่างหรือต้นแรกเด้อบ่มีความผิด บ่มีความผิด นั่นแหละจังว่า พระบุญ เพิ่นก็บรรลุอรหันต์เลยล่ะเพิ่นไปหาขาย ผ้า แล้วก็เพื่อสิไปซื้อเอาเกลือขึ้นมาแต่ว่าได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเพิ่นก็เลย แสวงหา มอบ เกวียนให้พวกน้องชายกลับขึ้นมาในประเทศไทยเฮา ตะกี้บ่มีคำว่าไทยเด้อ เพิ่นก็เลยบวชอยู่พุ่น เมื่อบรรลุธรรมแล้วเพิ่นก็สั่งสอนหลายอย่างพระศาสดาก็สั่งสอน ว่าบ้านของเมืองของเธอเป็นบ้านเมืองที่แห้งแล้งแถมซ้ำเป็นบ้านเมืองที่ กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร ถ้าเขาจะตีเธอเนี่ยเธอจะทำเช่นไร ก็จะให้เขาตีถ้าเขาจะฆ่าเธอเธอจะทำก็ให้เขาฆ่า นะหลายอย่างอยู่ที่พระพุทธเจ้าบอกกันกับพระบุญ แล้วเพิ่นก็เป็นอรหันต์นั่นแหละ แต่บ่ว่าจังซี่พวกเจ้าสิบ่จัก <laughs> แล้วคำว่าพุทธะก็ออกมาจากหันแหละซึ่งแปลว่า ลากไส้ตัดแม้กระทั่งกระดูกเด้อ พุทธะแปลว่าจังซั่น ให้ทุกคนรู้ซะรู้อยู่นี่ล่ะเผยแผ่ไปโลด เข้าใจว่ายายเจียว พวกเจ้าโชคดีคอยโชคร้ายเนาะ อีหยังก็มาแผ่ออกอยู่นี่แล้ว พวกเจ้านี่โชคดีเด้แต่ข่อยนี่โชคร้ายเนาะ ให้ทุกคน สังเกตเบิ่งว่าให้ คำว่าเห็นแก่ตัว กับ ไม่เห็นแก่ตัวต้องต่างกันอย่างใดแล้วก็ให้มีความบริสุทธิ์ในการเชื่อเจ้าของเองในความบริสุทธิ์ว่ากูนี่บ่ทันละได้อีหลีจักว่าล่ะจริงๆ เชื่อเจ้าของแบบบริสุทธิ์ บ่แม่นว่าเว้าได้มากก็รู้เว้าได้มากก็รู้บ่แม่นแนวนั้นเด้ ต้องเข้าใจในตัวเองเชื่อเจ้าของโดยบริสุทธิ์ว่าอันนี้กูยังเฮ็ดบ่ทันได้นี่ต้องเข้าใจตัวนี้ว่าซั่นเฮาบ่ได้หยัง บริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติบริสุทธิ์ใจในว่า เจ้าของนี่ยังตัดบ่ได้ยังวางบ่ได้ยังมีความเห็นแก่โต เข้าใจว่าล่ะ ใจว่ายาลม ถามภาษาใดเข้าใจไหมล่ะ จะเอาจังซี่บ่ ถ้าข่อยเว้าไทยก็สิคือหลวงตาเขาหรือบ่เว้า มันพยายามที่สิบ่ให้มันคืออยู่ เนาะยายศิลป์ แต่ข่อยก็กำมือไว้อยู่นี่มันสิไปจังซี่ มันไปอีหลีเด้มันเป็นของมันเองเฮ็ดจังได บ่อยากให้คนว่าเพิ่น นั่นแหละลักษณะนั้น ให้ทุกๆคน สังเกตเจ้าของอันนี้ได้อันนี้บ่ได้นี่อันว่าทุกข์เราควรกำหนดรู้มันบ่ทุกข์ละอันเราได้รู้แล้วอันนี้เราละได้อันนี้เรายังละบ่ได้คือให้ บริสุทธิ์ใจในเจ้าของแท้ๆอันใดที่กังวลและสงสัยอยู่นั่นยังบ่ทันบริสุทธิ์ ในการละจากว่า บ่ได้ก็คือบ่ได้ได้ก็คือได้ อันได้แล้วบ่สงสัยบ่กลับมาสงสัยอีกขาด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 ไปเลยนี่ นั่นแหละ พยายามจะเป็นน้ำเต็มแก้ว ถ้าเทยังใส่มันล้นรับฟังทุกความคิดเห็น ยิ่งผู้ใดมาถามเกี่ยวกับกรรมฐานหูเฮาซ่องลองขึ้นเลย ฟังอยากให้เขารู้ทางนะ แต่ว่าก็ได้แต่แนะไปเด้แนะแนะแนะไปนะ ได้แต่แนะ บ่ได้ยืนยันตัดสินคือ อาจจะทั้งตำราก็เอามายืนยันและประสบการณ์ก็เอามายืนยัน จังซี่หั่งบ่แม่นว่ายืนเด็ดขาดแบบนั้นแต่ว่าให้ข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันไป แต่ว่าบ่แม่นบ่ถูกบ่ว่าทันทีนะแต่ว่าต้องระดับคือเขาเจ้ามาแต่พุ่นละแต่ไกลแน่ สองคนนะกะเขาเจ้าก็ ภูมิธรรมเขาเจ้าก็สูงอยู่ เวลาจี้ปึ๊บให้ยอมรับสารภาพในตัวเอง ธรรมที่เฮา สนทนากันมานี่ ล้วนแล้วถ้าเป็นของสูงทั้งนั้นเลยแต่ว่าในความรู้สึกของจริงมันยังตัดไม่ได้นี่เขาก็ยอมรับด้วยล่ะ นะก็เป็นจังซั่นล่ะ ยังตัดไม่ได้นี่บอกเลย นั่นคือเขายอมรับนะบอกบริสุทธิ์ใจในความ คิดเห็นต่างๆแล้วก็ในความรู้สึกเจ้าของมันตัวเจ้าของบ่ได้อิหยังก็ดี นั่นแหละ ที่เขาเจ้ามาสองคนนั่นเขาเจ้าก็เก่งอยู่
ผู้ชายบ่
นั่นแหละ สนทนากันไปนี่สนทนาไปสนทนาไปเรื่อยเรื่อยเลยใส่ซับ คุยกันแบบมีแต่เกี่ยวกับปล่อยวางปล่อยวางนะ บัดนี้เฮา ให้ยอมรับบัดนี้ ให้ยอมรับว่าตัวเอง ว่ายังตัดไม่ได้นี่บอกเลย ถ้าทำอันนี้ถ้ามันเป็นจริงถ้ามันเป็นจริง ในความรู้สึกของตัวเองจริงๆมันอยู่ไม่ได้เลยบรรลุธรรมตายว่ะ ต้องบวช แต่ มีความคิดอยากจะบวช แต่ก็ หันหลังดูแล้วว่ะ โอ้ยลูกยังไม่ทำงานว่ะ เนาะยายศิลป์โอ้ยลูกยังไม่ทำงานสวนนั่นน่ะก็ยังไม่แบ่งว่ะ <laughs> นั่น มันเรื่องอะไรเขาก็ยอมรับเขาได้บัดนี้ ครับเลยล่ะ นี่ให้ยอมรับด้วยความบริสุทธิ์ใจว่ะ คำพูดเนี่ยโกหกเนี่ยโกหกได้ทุกอย่างทุกรูปแบบว่ะ แต่จะโกหกความรู้สึกตัวเองเป็นอันไม่มีว่ะทำไม่ได้ว่ะ เขาก็ยอมรับเด้ นี่แหละคือเฮาจี้ตัวนี้ลงไปซื่อๆจริงหรือไม่จริงบ้า โกหกตัวเองไม่ได้ว่ะ ตั้งแต่กันแรกแล้วเขายอมอย่าว่าล่ะกันแรก อย่าเอามาเทียบว่าล่ะอย่าเทียบนู่นเทียบนี่กูรู้หมดทุกอย่างนี่สำนักนี่เป็นอย่างนี้สำนักนี่เป็นอย่างนี้จะเอาสำนักไปเทียบอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เขาก็เลยยอมจากว่าล่ะ กันแรกนี่ก็รุนแรงแล้วเนาะ โคตรพ่อโคตรแม่พ่อ เนาะยายศิลป์ <laughs> เป็นจังซั่น บางที่ เฮาก็ต้องรู้จัก ทำสำหรับบุคคลพวกนี้ต้องใส่คำรุนแรง บุคคลพวกนี้ต้องใส่คำปานกลางอ่อนหวานอย่างก็ล่ะ ของข่อยมันคนหวานอยู่แล้วเนาะยายเขียว <laughs> เห็นว่า น่ารักเลยเห็นว่าล่ะ เนาะยายศิลป์ อยากหัว เฮ็ดจั่งใดได้หั่นเนาะ <laughs> มันเป็นของมันเองนะ พ่อใหญ่เขียว เราเกิดขึ้นครั้งแรก อยู่เมืองใด เจ้าบ่เคยยินบ่เมืองพาราณสี <laughs> เราเกิดขึ้นครั้งแรกอยู่เมืองพาราณสีเด้อ อยู่เมืองพระเจ้ากีกิสราช <laughs> เจ้ามักเหล้าโอ้ยเนาะ ก็สิเว้าอีกเรื่องนึงว่าหลายๆคนที่เข้าใจว่าตัวเองกินเหล้าแล้วปฏิบัติธรรมบ่ได้ได้ นะ อย่าเอาตัวนั้นมาขวางเข้าใจว่า บางคนเข้าใจว่ากูฆ่าสัตว์หลาย ปฏิบัติธรรมบ่ได้ได้คือเก่า เห็นบ่ล่ะพระองคุลิมาลคือฆ่าคนตัวธรรมดาบ่สัตว์ใหญ่ตัว หลายๆอย่างที่คนที่เคยทำผิดเราอย่ากลัวความผิดของเจ้าของว่าสิเป็นเครื่องต้านธรรมก็คือเจ้าของต้านเจ้าของเอง บุคคลที่เคยทำความผิดกลับใจได้เพิ่นเอิ้นว่าบัณฑิต นะ คนที่ว่ากินเหล้าอยู่จังซั่นบ่กล้าไปดอกจังซั่นสิมาโลด ถ้าเจ้าศรัทธาอยากมา อย่าเอาตัวนั้นมาขวาง จะกินก็กินไป แต่ว่าหางบ่แม่นผู้บวชเด้ <laughs> คนละเรื่องกันเด้ อยากกินก็กินไปแต่ว่ายามปฏิบัติก็มาเดี๋ยวมันก็ค่อยๆออกเองดอก บ่ต้องย้านว่ามันสิด่าดอก <coughs> ก็ได้คือเก่านั่นแหละ ได้หรือบ่ได้จังนั้นมันก็ค่อยสะสมไปแม่นบ่ บ่มีผู้ใดเกิดมาดีได้อยู่นี่แม่นบ่ล่ะ เกิดมาเลวเบิดทุกคนนั่นแหละความเลวของเจ้าของเองความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองแหละเป็นผู้พาเจ้าของเกิดเองเพราะว่าสาระความเห็นแก่ตัวบ่สุดบ่เบิด นั่นแหละเป็นจังซั่น นั่นแหละจังว่าผู้ใดพวก กินเหล้ากินยาจังซี่จะปฏิบัติก็มา บ่ต้องไปพูดถึงมรรคผลมันดอกให้ไปซะก่อน แม่นบ่ เฮ็ดไปซะก่อน บ่มีผู้ใดได้มรรคได้ผลมันดอกหน้ามาที่แรกก็สิได้โลดติแม่นบ่ จังซั่นแหละ หลายคนว่าโอ้ยติดเหล้าบ่กล้าไปนั่นเนาะก็อดเอาอดเอาอยู่นี่ก็ได้จักหน่อยออกไปแล้วจังไป นำเข้าไปหลายๆก็นำไปโลดบัดนี้ พญากองแล้วก็กินเหล้าตัวเนาะแม่นบ่ล่ะตำรวจเมา <laughs> แล้วเอาเหล้าเป็นชีวิตตะกี้ก็เลยเนาะ หมู่ยายคำใดเนี่ยมาเสร็จถูเอาอยากว่าล่ะ <laughs> ก็เป็นเรื่องสั้นละ แต่เราก็ยังเศร้าได้นะ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดเป็นเวรกรรมยังไงยะเล็กบ่ ยะเล็กเป็นผู้หาเลี้ยง <laughs> ขายข้าวแกงขาย ให้คนคุก เป็นจังซั่น จังซั่นล่ะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่ามันสิเปลี่ยนแปลงบ่ได้มันเปลี่ยนแปลงได้ บ่ต้องย้านแนะนำกันมาโลดคนกินเหล้าคนนั้นนั่นโอ้ยกินเหล้าอยู่บ่กล้าไปย้านเพิ่นว่า บ่ว่าดอกก็บ่แม่นว่าให้มากินอยู่ในวัดเลยเนาะ นั่นหลายๆอย่างที่เขาถามมาดอกว่าเลยตอบ อันนี้แหละ จริงๆตอบ จะไปตอบคนอยู่หั่นอยู่ในอันนั้นบ่ตอบแล้วหลายปานนั้นตอบอยู่นี่หม่องเดียวโลดเนาะยายศิลป์ ด่าก็ด่ายายศิลป์อยู่นี่ล่ะ กับ ยายศิลป์กับยายจุ้ย <laughs> อ่ะพ่อเมื่อ